Veronica ฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติสเปน เรื่องราวอาถรรพ์การตายปริศนาที่เชื่อว่ามาจากการเล่นกระดานผีถ้วยแก้ว หนังสร้างจากเรื่องจริง จากคำบอกเล่าของนายตำรวจผู้ทำคดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร น่ากลัวมากน้อยแค่ไหน ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของเวโรนิก้า หญิงสาวอายุ สิบห้า ปี ผู้ต้องดูแลน้องถึง สาม คน โดยที่แม่ของเธอทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแต่เพียงผู้เดียว จึงทำให้แม่ไม่มีเวลากลับมาดูแลลูกมากนัก หน้าที่หนักจึงตกมาอยู่ที่เวโรนิก้าพี่สาวคนโต ที่ต้องดูแลน้องตั้งแต่ตื่นมาทำอาหารเช้า อาบน้ำแต่งตัว แล้วพาน้องไปโรงเรียน กิจวัตรดำเนินเช่นนี้ทุกวันบ่อยครั้งเธอเหนื่อยล้าและคิดถึงพ่อที่ต้องจากไปก่อนวัยอันควร วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์สุริยคราส เวโรนิก้าชักชวนเพื่อนอีกสองคนเล่นผีถ้วยแก้ว เพื่อหวังว่าจะติดต่อพ่อของเธอให้ได้ แต่เธอหารู้ไม่ว่าในวันนั้น ประตูนรกได้เปิดออก และการเล่นผีถ้วยแก้วของพวกเธอนั้น เธอก็ไม่ได้เจอพ่อ แต่กลับเป็นการเชื้อเชิญวิญญาณปีศาจร้ายจากนรกขึ้นมาเธอถูกปีศาจตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา และดวงวิญญาณของเจ้าปีศาจร้ายนั้น ก็ตามมาหลอกหลอนเธอ และน้องของเธอถึงอพาร์ตเมนต์เลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวความสยองขวัญนั้นจะดำเนินต่อไปอย่างไร ก็ขอให้ติดตามรับชมหนังเรื่องเวโรนิก้านี้ได้จาก Netflix เลยครับ เริ่มต้นหนังก็โปรยว่าสร้างขึ้นมาจากเรื่องจริง จึงทำให้หนังมีความน่าสนใจตั้งแต่เริ่มดู เรื่องความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในกรุงมาดริดประเทศสเปน ในช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อเด็กสาวชื่อว่าเอสเตฟาเนีย ได้เสียชีวิตอย่างปริศนาภายในบ้านในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน และหลังจากนั้นอีกหนึ่งปี นายตำรวจกลุ่มหนึ่งก็ได้รับแจ้งความให้เข้าไปตรวจภายในบ้านหลังนี้ เนื่องจากพ่อแม่ของเธอแจ้งว่ามีพลังงานปีศาจอยู่ในบ้าน ในระหว่างการตรวจ พวกตำรวจก็ได้เผชิญกับเรื่องราวเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น ได้ยินเสียงดังผิดปกติ มีรอยขีดข่วนอยู่ทั่วผนัง รูปภาพถ่ายของเอสเตฟาเนีย เกิดไฟลุกไหม้โดยที่ไม่มีใครไปยุ่งกับมัน ทั้งหมดทั้งมวลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันสร้างความขนลุกขนพองสยองเกล้าให้กับนายตำรวจทุกคนที่เข้าไปตรวจ และเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ก็กลายเป็นที่เล่าขานไปทั่วหน่วยงานตำรวจของสเปนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในแง่ของการทำหนังก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครหลักจากเอสเตฟาเนียเป็นเวโรนิก้าและไอการเล่นผีถ้วยแก้วนั้นมันไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญวิญญาณของพ่อเธอเพราะในความเป็นจริงนั้นพ่อของเธอยังไม่ตายนะครับแต่ไอการเล่นผีถ้วยแก้วในครั้งนั้นแท้จริงแล้วเป็นการเชื้อเชิญวิญญาณของเพื่อนเธอที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เอสเตฟาเนียเล่นผีถ้วยแก้วภายในบริเวณโรงเรียนของเธอแต่ในระหว่างที่เล่นนั้นซิสเตอร์ของโรงเรียนก็เดินมาพบเข้าในระหว่างที่เล่นพอดีซิสเตอร์จึงทำลายกระดานผีถ้วยแก้วนั้นทันทีนี่ถ้าเป็นความเชื่อในประเทศไทยนะครับไอการทำลายผีกระดานถ้วยแก้วหรือทำลายแก้วระหว่างการเล่นผีถ้วยแก้วนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับทำให้ผีนั้นเกิดความเฮี้ยนได้มากขึ้นนะครับและผมก็เชื่อว่าสเปนก็น่าจะมีความเชื่อเช่นนี้ด้วยเช่นกัน และอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นต่อมาเอสเตฟาเนียก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งเธอรู้สึกว่ามีเงาดำๆหรือบางสิ่งบางอย่างตามเธออยู่ตลอดเวลาเธอเห็นภาพหลอนอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เกิดอาการชักอยู่บ่อยๆพ่อแม่ของเธอแม้จะพาไปหาหมอแต่หมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยและไม่สามารถรักษาให้หายได้ จนอาการหนักเข้าเอสเตฟาเนียก็เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเอง ในแง่ของความเป็นหนังผีการหลอกหลอนจังหวะการตกใจนั่นก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับแต่ก็มีหลายจุดมากที่ทำให้เราดูแล้วไม่รู้สึกกลัวตามครับการใช้ผีออกมาหลอกหลอนก็ค่อนข้างมีให้เห็นน้อยเกินไปส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศของสิ่งรอบข้างมากกว่าที่ทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงครับ ส่วนด้านการสร้างสถานการณ์บีบรัดค่อนข้างทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นสภาวะของครอบครัวสภาวะความกดดันที่ต้องรับภาระหลายอย่างของตัวละครหลักเหล่านี้อาจเป็นภาพสะท้อนของหนังที่ว่าการหลอกหลอนของผีนั้นก็เปรียบเสมือนกับภาระที่เธอได้รับนั่นเองจุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือในหนังมีการใช้ตัวละครแม่ชีตาบอดเป็นการเสริมน้ำหนักความน่ากลัวซึ่งแน่นอนว่าแม่ชีนั้นจะเป็นคนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นและเป็นคนแนะวิธีการแก้ไขแต่หนังกลับใช้ประโยชน์ของแม่ชีตาบอดได้อย่างไม่คุ้มค่าต่อการเล่าเรื่องเลยครับเขาใช้แม่ชีในรูปแบบของภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์ได้ดีมากกว่าการเล่าในหนังซะอีก และแม้ว่าจะมีการโยงผีหรือปีศาจให้เข้ากับการเกิดสุริยคราสแล้วก็ตามแต่กลับรู้สึกว่าเขาไม่สามารถใช้สิ่งนี้ได้อย่างคุ้มค่าด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามเวโรนิก้ามีบทสรุปที่พอใช้ได้เป็นการจบที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเกินไปมีหลายอย่างที่ไม่มีคำตอบซึ่งผมเองมองว่าทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นเรื่องดีต่อหนังแล้วครับแต่ถ้าถามว่าเมื่อดูหนังเรื่องนี้แล้วมีความประทับใจหรือไม่ก็บอกว่าคงไม่สามารถประทับใจได้นะครับดูแค่เพียงทำให้เกิดความเพลิดเพลินได้เท่านั้นเองครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนหนังสยองขวัญเรื่อง Veronica เอาไว้ที่ หก เต็ม สิบ คะแนนครับ ก่อนจะจากกันไปขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ